โอ้โหไม่มีคูณเลยดิ มาครับ ถ้วยเต็มหน้าไปที600 บาทครับคนดูเอาเรื่อง bet 3โอ้โหถ้วยทองอีกแล้ว90 บาทโอ้ย เอาเรื่องจัดนกหวีด ไม่ติดคูณมาให้นะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมหมูเด้ง สนั่นจอนะครับ และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมฟุตบอลของค่าย PG นะครับ ทุนในวันนี้ผมก็พกมาแค่200นะครับ ผมจะเริ่มปั่นที่ bet 3 bet 2ก็ได้ครับ bet 3 bet 3ชมกันเลยครับท่านผู้ชม บอลเต็มหน้าไปดี ไม้แรก43 บาทครับ เอาเรื่องคูณ4ติดคูณด้วย76 บาทโอ้โห เฮ้ยเกมนี้ไม่เคยเล่นนะครับเนี่ย พี ถ้วยแชมป์90 บาทถ้าติดคูณนี่ ผมบอกเลยนะ ถ้าติดโอ้โห81 บาทโอ้ยขึ้นเรื่อยๆเลยคนดู เฮ้ยจาก200นะเนี่ยโอ้โห คูณ10แต่ไม่แจกครับโอ้ อย่างเกลือ อี โอ้โหไม่มีคูณเลยดิ มาครับ ถ้วยเต็มหน้าไปที600 บาทครับคนดูเอาเรื่อง bet 3โอ้โหถ้วยทองอีกแล้ว90 บาทโอ้ย เอาเรื่องจัดนกหวีด ไม่ติดคูณมาให้นะ ถ้าติดคูณนี่คือ ไม่ต้องพูดถึงนะ81 บาท โอ้ยทุน200เนี่ยคนดู เอาเรื่องจัดเบ็ด3อ่ะ ต้องงี้สิ ขุยเสื้อ81 บาทครับคุณดู ไปกันต่อยาวครับ ต้องเบ็ด5แล้วมั้ง เบ็ด5ไปเลยครับท่านผู้ชม เอาเรื่อง เอาเรื่องจัดจัด เรื่อยๆครับคุณดูโอ้โหเหยือกน้ำเต็มหน้าไปทีดิลุ้นไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว ใส่ทุกไม้ ต้องงี้สิ225 บาท เบ็ดห้าเอาเรื่องจัดคนดู ขอหน่อยละกัน นี่เต็มหน้าไปที อุ้ยเบ็ดห้าอุ้ยคูณห้าลงมาดูเท่าไหร่เท่าไหร่160เอาเรื่องจัดจัดคูณสี่มาอีกแล้ว ขอหน่อยละกันคนดูรองเท้าไปที เอาทุกไม้กันไปเลยครับคนดู โอ้ยถ้วยทอง225 บาท ปิดน้อยก็ทยอยแจกครับคนดู มาทุกไม้เป็นเนี่ย มันต้องมาทุกไม้สิ ช็อตแจกช็อตแจกเอาหน่อยเอาหน่อย2,700แล้วก็ดู ทุน200เอาเรื่องจัดจัด คูณ3มาดิโอ้ย แจกน้อยเกินคูณ10ไปทีเท่าไหร่900เอาเรื่องจัดจัดครับคุณดู โอ้โหถ้วยทองดอกสุดท้ายครับคูณ10 10,000 บาทครับคุณดู อุ้ยเบ็ดห้าเนี่ยเอาเรื่องจัดจัด โอ้ย ของแท้คนดูของแท้เลย โอ้ย วันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับคนดู ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.